เฮ้ยใจเย็นๆวะยังไงอะใจเย็นๆวะ
เฮ้ยเฮ้ยค่อยๆพูดกันสิทีละคน อย่างนี้จะเอาความที่ไหนกันล่ะ
หลวงพ่อเวลานี้นะผีอีนาคมันอาละวาดหนัก มันฆ่าคนตายไปนักแล้วนะ อาทว่าเราอะนะไม่กำลาบมันเสียเห็นที่อะคงมีใครอะตายกันอีกแล้วเนี่ยหลวงพ่อ
แล้วเองจะคิดการใดเล่า
ข้าว่านะ พวกข้านะว่าจะหาหมอตัวยคนหนึ่งให้มาปราบผีนาคให้สิ้นฤทธิ์สิ้นเดชที
เฮ้อ กูไม่อยากเห็นคนตายอีกแล้ว
แต่หลวงพ่อ ข้าได้ยินมาว่าพ่อหมอคนนี้เก่งมีวิชาปราบผีร้ายมามากต่อมากแล้ว
จริงๆหลวงพ่อ
เห็นคนเขาขึ้นกันโข ข้าว่าคราวนี้คงไม่เหลวดอกหลวงพ่อ
คิดกรองให้ดีๆอย่าบูมบามค่อยคิดค่อยอ่านให้รอบคอบเถิดนะ
เอามาคิดอะไรแล้ว วันก่อนอ่ะไอ้มี วันนี้ก็ไอ้อ่ำ ข้าไม่งอมืองอตีนอ่ะให้ผีอีนาคอ่ะมันมาฆ่าเอาเฉยๆอย่างนี้หรอก พวกข้าเตรียมการกันไว้แล้ว คืนนี้อ่ะ ตอนหัวฟืนหัวไฟอ่ะจะยกพวกอ่ะไปเผาเลยนาคให้มันวอดวายเชียว
เฮ้ย เย็นไว้ไอ้อิน ถ้าเองเผาเรือนอีนาคแล้วไอ้มากเล่า
ไอ้มากอะนะ ถ้ามันยอมฟัง หนีจากอีนาคมาก็จะละชีวิตมันไว้ ถ้ามันยังเห็นผิดเป็นชอบคิดจะสมสู่อยู่กับผีแล้วก็ พวกข้า ก็จะเผามันให้ตายพร้อมกันทั้งผัวทั้งเมียเชียว พวกเอง คนไหนจะไปเผาเรือนอีนาคข้าคืนนี้ ลุกขึ้นมาเลย
ไปขับไป
ไปด้วยเอาไปด้วย
ไอ้มาก ไอ้มากเอ้ย ไอ้มาก ไอ้มากเอ้ย
หลวงพ่อ โอ้ อุตส่าห์มาถึงเรือน นิมนต์ก่อนเถอะจ้ะเชิญเชิญเชิญ
เอ็งอยู่ผู้เดียวเหรอ
จ้า อีนาคมันไปเก็บผักบุ้ง อีกประเดี๋ยวคงกลับ หลวงพ่อมาเหนื่อยๆรับน้ำท่าหมากพลูซะก่อนอะไร เชิญจ้ะ
เอาเถอะกูยังไม่อยากหรอก
หลวงพ่อสุขสบายดีอยู่หรือ ข้าไม่ได้เจอหลวงพ่อเสียนาน ร่ำร่ำว่าจะไปกราบหลวงพ่อที่วัด แต่ยังไม่ได้ไป มัวติดลูกติดเมียอยู่นี่แหละ
ไอ้มาก กูมาหามึงวันนี้ มีความจะมาบอกมึงเรื่องหนึ่ง เมื่อวานนี้ไอ้ทิดอำมันบอกมึงไปแล้วแต่มึงไม่ยอมเชื่อมัน เป็นความจริงนะไอ้มาก
ความจริงอะไร
ก็เรื่องอีนาค ออกลูกตายทางกลมนั่นแหละ กูขอยืนยันกับมึงได้ เวลานี้เอ็งอยู่กับผี รู้ตัวหรือเปล่าไอ้มาก
หลวงพ่อ หลวงพ่อเป็นพระเป็นเจ้าทำไมมาพูดสาอย่างนี้ ข้าอยู่กับอีนาคทุกวันทุกคืน มันจะเป็นผีได้ยังไง นี่ไง ไอ้แดงลูกข้านอนอยู่ในเปลนี่อยู่ทนโทษ หลวงพ่อมาดูเอาเถิด ว่าลูกผีหรือลูกคน
ไอ้มาก มึงฟังกูสักครั้งเถิด อีนาคละมันตายไปแล้วจริงๆ เวลานี้เขารู้กันทั่วทั้งบาง
ข้ารู้ รู้ว่าคนแถวเนี้ย ล้วนแต่เกลียดอีนาคทั้งนั้น มันเลยกุเรื่องมาใส่ใครไม่เว้นแต่ละวัน วันก่อนไอ้อามก็คนนึงละ ข้าโมโห แต่ตีมันเปิดแนบไปเลย
เอ็งรู้หรือเปล่าไอ้มากว่าไอ้อำนั้นมันตายไปแล้ว
ไอ้อามตาย
เออ ผีนาคมันหักคอเมื่อคืนนี้ เพราะมันสู้อุตส่าห์นำฟามาบอกมึงแหละ
มันจะบ้ากันไปใหญ่แล้ว ทำไมหลวงพ่อพูดจาเหลวไหลอย่างนี้ นี่ดีนะที่เป็นหลวงพ่อ ไม่งั้นเนี่ย ข้าถีบตกเรือนไม่นานแล้ว
เอาเถิดในเมื่อกูอุตส่าห์ถ่อสังขารมาบอกมึง มึงไม่เชื่อกูก็ตามใจมึงเถอะ แต่ถ้าหากว่ามึงเชื่อกู อยากจะรู้ความจริงก็ลองตั้งจิตให้มั่น นึกถึงพระพุทธคุณเข้าไว้ แล้วก้มมองลอดหว่างขาเองก็จะรู้ความจริงแหละ
เอ้า หลวงพ่อจะกลับแล้วเหรอ รออีกสักประเดี๋ยวเถิด หินหากมันจวนจะกลับแล้ว จะได้รู้สักที ว่ามันเป็นผีหรือคนกันแน่
ไม่เป็นไรดอกไปเว้ยพวกเราเพ่นเถอะ